มาดีล่าง สูตรสามสี่มาแล้ว ได้เลขชุด แบบงูกินหาง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางหลักการ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ของตัวท่านเอง สวัสดีครับ สวัสดีวันที่แปดมิถุนายนแล้ว หายไปหนึ่งวัน ไม่สะดวกครับท่าน ไม่สะดวกจริงๆ วันนี้เรามาดูมาดีล่างสูตรสามสี่ จะชนเลขไหน ได้คู่อะไรบ้าง ชนกันที่หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ชนกันสี่ตัวนะครับ คู่ต่างคือแปดศูนย์ คู่ต่างได้คู่เดียวนะฮะ คือแปดศูนย์ แล้วเราก็จะเอามาเทียบกับมาดีล่างสูตรหนึ่งสอง ที่ทำให้ไว้ในคลิปก่อนนะ ที่ชนกันสามศูนย์ เทียบว่าถ้าสามศูนย์ สามจะมาสามอะไร ศูนย์จะศูนย์อะไร ศูนย์จะมาหลอนอีกหรือไม่ ท่านใดชอบศูนย์ล่าง หรือว่าสามล่าง แต่ว่ามาดีล่างสูตรสามสี่ไม่มีทั้งสองตัวนะครับ ศูนย์กับสามไม่มีก็จับคู่กันได้เลย ถ้าสองมาก็เทียบกับคลิปก่อน เดี๋ยวก็จะรู้กันในคลิปนี้แล้วครับ เลขชุด เนี่ยมาดีล่าง สูตรหนึ่งสองชนกันที่สามกับศูนย์อันนี้จับให้ไว้ สักพักแล้วฮะ แล้วก็จะมาคัดอีกที นะฮะ ถ้าสามมาสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด ชอบหรือไม่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนี่ยศูนย์ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด ศูนย์เพียบเลย ศูนย์จะมาหลอนอีกไหม ศูนย์ล่างก็เหลือ ที่ยังไม่ออกก็คือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะแต่ว่าศูนย์ สี่ไม่มีก็จะเหลือศูนย์ ห้ากับศูนย์ แปด เรียกว่าเลขล่างนี่ไล่กันเลขศูนย์เลยฮะ ศูนย์ส่วนมากจะมาหลักสิบ ล่าสุดก็ศูนย์ สอง เนี่ย เราจะมาจับคู่กันเทียบกันนะมาดีทั้งสี่สูตร สาม สี่ก็ชนหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่งจะมีกี่คู่ มาดูหาคู่กัน หนึ่ง มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามนะฮะ ถ้าหนึ่งมาล่างจะมีอยู่สองชุด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่ชอบนะฮะ แต่ว่าสามหนึ่งนี่ก็ชนเลขดังนะฮะหนึ่งสามสามหนึ่ง เลขพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ เสียวันที่สิบสามมิถุนายน สองห้าสามห้า ถ้าสองมา ก็ สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองแปด สองเก้า ถ้าสองมาคือมีอยู่ห้าชุด นี่เทียบตอนนี้ แล้วก็มาดูนี้เทียบกัน สรุปคือมีห้าชุดนะถ้าสองมาล่าง บางท่านอาจจะชอบสองล่างก็ ดูไว้ฮะชนหรือไม่ ชนก็จัดขัดก็ผ่าน ถ้าห้ามาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าสองห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเอ้ยห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ต่อไป หาคู่ให้เลขเจ็ด ก็จะได้ เจ็ดศูนย์ ต้องขออภัยนะเขียนไปผิดไปหนึ่งตัว ต้องเป็น เจ็ดสองไม่ใช่ฮะต้องเป็น เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดแปด และเจ็ดเก้า เจ็ดก็หลายชุดเลยฮะ เจ็ดนี้ห้าชุด ท่านไหนชอบเลขเจ็ดล่างก็ห้าชุดเลยฮะ มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า คลิปนี้ดูเลขชุดไปก่อนนะ มันเป็นแบบชน เรียกว่าชนงูกินหาง ชนเลขวนไปวนมาสี่ชุด <laughs> ขอไว้สี่สูตร เนี่ยเป็นเจ็ดฮะ ได้แล้วฮะ ถ้าหนึ่งนี่จะน้อยชุดที่สุด หนึ่งมีอยู่แค่สองชุด ไปกลับ ท่านใดชอบเลขสองก็จะได้นะฮะ สองศูนย์สองสาม สองห้าสองแปดสองเก้า หรือว่าจะเทียบกับอาจารย์ท่านอื่น ที่ตามกันอยู่ก็ จัดไปได้ฮะ บางท่านจะอาจจะชนสองแปดสองเก้าอะไรเงี้ย หรือบางท่านอาจจะชอบ หนึ่งล่างอ๋อหนึ่งล่างก็มีแค่สองชุดนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสามนี่ก็ ไม่แน่นะครับอาจจะจ่ายครึ่ง ถ้าเปิดมาก็จัดไว้ก่อนเลยฮะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ เลขรักมักไม่มาก็เป็นไปได้ ลองดูฮะ มีชนไหม ชนชอบใช้จัดไปลุ้นเฮ เทพชัยนักคำนวณจัดให้ เนี่ยหน้าตาสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเลขชุดฮะ มีชนมีชอบไหม ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาคัดอีกที คัดเด่นชนเด่น ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ สวัสดีครับผม